รีวิว OPPO A78 สมาร์ทโฟนดีไซน์สวยทันสมัยหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้อง ห้าสิบ ล้าน แบตอึดชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC OPPO A78 นะคะเขามาพร้อมกับสโลแกนเร็วแรงสุดทุก Entertainment แน่นอนว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็ต้องเน้นในเรื่องของการใช้งานที่ลื่นไหลเร็วแรงนั่นเองนะคะ ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยเรียนวัยทำงานนะคะ และที่สำคัญเลยคือรุ่นนี้เนี่ยเขามาในราคาที่ไม่ถึงหมื่นอีกด้วยค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลย และก่อนเข้าดีไซน์นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยกับ Blue Armor นั่นเอง ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอยคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ต้องมาอัปเดตให้ฟังกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ออก Product ใหม่นะคะ ก็คือเป็นฟิล์มกระจกแบบกันมองนั่นเองนะคะ เป็น Privacy Glass นะคะ ป้องกันคนแอบอ่านหน้าจอของเรานะคะ ก็มีออกมาให้เลือกซื้อกันได้แล้วด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งออปชันเลยนะคะ ความแข็งแรงคงทนเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับ เก้า เอช พลัส คุณภาพสูงเหมือนเดิมค่ะ มาพูดถึงดีไซน์กันบ้างดีกว่านะคะ มีสีออกมาให้เลือก สอง สีด้วยกันก็คือสี Aqua Green นะคะ สีนี้เลย และอีกหนึ่งสีเนี่ยจะชื่อว่า Mist Black นั่นเองนะคะ โดยสี Aqua Green เนี่ยเขาจะได้แรงบันดาลใจมาจากสายน้ำนะ เพราะฉะนั้นเขียวนี้เนี่ยจะเป็นเขียวที่ค่อนข้างติดไปทางฟ้ามากหน่อยเหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ และเขาก็มีการออกแบบลวดลายนะคะ ที่เรียกว่า Diamond Matrix อีกด้วยนะ ได้ลวดลายที่ถือว่าสวยงามเลยนะคะ มีการเหลือบเล่นแสงเป็นเหมือน Diamond แบบนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของฝาหลังเนี่ยก็จะแทบไม่ติดรอยนิ้วมือเลยนะคะ คือเรียบลื่นไปแบบนี้เลย ในส่วนของสีดำนะคะ Mist Black เนี่ยอันนี้เขาจะไม่ได้เป็นลวดลายแบบนี้นะคะ จะต่างกันออกไป อันนั้นจะเป็นเอกลักษณ์ของ OPPO Glow มีความระยิบระยับนะคะ ก็คือสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนั่นเอง ในส่วนของดีไซน์ภาพรวมนะคะ เขาจะเรียกว่า Ultra Slim Retro นั่นเองนะ มีความบางแค่ เจ็ดจุดเก้าสาม มิลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ก็ถือว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเลยนะคะ แล้วตัวเครื่องก็ถือว่าค่อนข้างบางเลยนะ จับถือถนัดมือมากๆเลยค่ะ มาพูดถึงหน้าจอบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าหน้าจอเนี่ยคมชัดสวยงามสีสันสดใสมากๆเลย ให้ panel มาเป็น AMOLED นั่นเองนะคะ ขนาด หกจุดสี่ นิ้วความละเอียดสูงสุดระดับ Full เอช ดี Plus เลยนั่นเองนะ อัตรา refresh rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ สว่างได้สูงสุดอยู่ที่ หกร้อย nit นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมี Smart Backlight นะคะ ก็คือสามารถปรับแสงของหน้าจอเนี่ยให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมของเราได้อีกด้วย แล้วก็ยังไม่พอนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยได้รับการรับรองจาก เอส จี เอส นะคะ ว่าจะช่วยถนอมสายตานะ แล้วก็ลดแสงสีฟ้าได้มากถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลย ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาจะให้กล้องหน้านะคะ เจาะรูอยู่ที่มุมซ้ายบนนั่นเองนะ แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ใต้หน้าจอบริเวณกึ่งกลางด้านล่างตรงนี้อีกด้วยค่ะ เหนือขึ้นมาเล็กน้อยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลำโพง ซึ่งเขาสามารถใช้เป็นได้ทั้งลำโพงเสียงแล้วก็ลำโพงสนทนาเลย เพราะฉะนั้นเครื่องนี้เนี่ยก็จะได้เป็นลำโพงคู่นั่นเองนะ ด้านบนไม่มีการใช้งานใดๆนะคะ ในส่วนของทางด้านซ้ายของตัวเครื่องบ้างนะ ก็จะมีในส่วนของถาดใส่ซิมนั่นเอง สามารถใส่นาโนซิมได้ สอง ช่องพร้อมกับเพิ่ม micro เอส ดี card ได้อีกด้วยนะ ทางด้านขวานะคะ ปุ่มใช้งานพื้นฐานเลยนะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ ปุ่ม power นั่นเองนะ แล้วก็มาต่อที่ด้านล่างเลย มีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า ให้มาด้วยนะคะ มีไมโครโฟน ช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็เป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านหลังนะคะ ให้กล้องหลังมาถึง สอง ตัวด้วยกันมาพร้อมกับไฟแฟลชอีกด้วยค่ะ มาดูที่สเปคกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากชิปเซ็ตก่อนเลย ใช้เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นะ ระบบปฏิบัติการ Color โอ เอส สิบสามจุดหนึ่ง บนพื้นฐานของ Android สิบสาม นะคะ แรม แปด กิก สามารถเพิ่ม แรม Expansion ได้อีก แปด กิกเลยนะ ก็คือรวมๆใช้งานได้ถึง สิบหก กิกเลยนั่นเองนะ ในส่วนของ ROM ให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ยังรองรับชาร์จไวที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีในส่วนของ Battery Health Engine นะคะ ที่จะเข้ามาช่วยจัดการพลังงานของเครื่องนะคะ ให้เรามั่นใจได้ว่าเราจะสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนนะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าแบตเตอรี่หมดเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะชาร์จไวมาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยใช้เวลาแค่ สี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของลำโพงคู่สเตอริโอให้มาอีกด้วยนะคะ มี Ultra Volume นะคะ สามารถเพิ่มเสียงได้มากถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ รวมถึงกันน้ำนะคะ กันฝุ่นใน ไอ พี ห้าสิบสี่ ด้วยค่ะ มาพูดถึงกล้องบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยให้มาถึง สอง เลนส์ด้วยกันนะคะ โดยที่เลนส์หลักมีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะ และอีกหนึ่งตัวนะคะก็จะเป็นในส่วนของเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะ ในเรื่องของลูกเล่นนะคะ โหมดของกล้องเนี่ยถือว่าให้มาจัดเต็มเลยนะ มีทั้งในส่วนของ Bokeh Flare Portrait นะคะ ก็คือปรับ bokeh ด้านหลังนะคะ เวลาถ่าย Portrait ได้นะ มี เอ ไอ Portrait Retouching นะคะ ปรับผิวให้สวยงามนะคะ ปรับหน้าให้สวยได้เลย แล้วยังไม่พอยังมี เอ ไอ Portrait Enhancement ให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถปรับในเรื่องของสีผิวนะคะ ปรับโทนได้ ปรับ contrast ปรับความอิ่มสีใดๆได้นะคะ ก็คือมั่นใจได้เลยว่าถ่าย Portrait ออกมาสวยแน่นอนนะ นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ Flash Snapshot นะคะ แล้วก็มี Ultra Clear หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลอีกด้วย ทำให้ได้ภาพที่ความละเอียดสูงมากขึ้นนั่นเองนะ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยก็ถือว่าให้ฟีเจอร์มาครบมากๆเลย แล้วก็กล้องหน้านะคะ กล้องหน้าเนี่ยบอกเลยว่าเซลฟี่สวยมากนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองนะ ปรับแต่งผิวได้นะคะ ตามปกติเลยนะ สวยงามเลย นอกจากนั้นนะคะก็สามารถถ่ายวิดีโอนะคะ เป็นแบบว่า Dual View Video ได้ด้วย ก็คือกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกัน แล้วก็มีในส่วนของ Selfie เอช ดี อาร์ Mode ให้อีกด้วยค่ะ เอาเรียกได้ว่าในส่วนของการถ่ายภาพเนี่ยให้มาครบถ้วนจัดเต็มเลยค่ะ มาพูดถึงเรื่องเกมบ้างดีกว่านะคะ เกมเนี่ยก็ยังเล่นได้นะคะ จากที่เราทดสอบนะ เกมแรกเนี่ยขอพูดถึง อาร์ โอ วี ก่อนเลยนะคะ ในส่วนของเกมนี้เนี่ยเล่นได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะ ในเรื่องของการตั้งค่านะคะ ภาพ เอช ดี เนี่ยตั้งในระดับสูงมากได้เลยนะ แต่ในส่วนของการแสดงผลเนี่ยจะได้ถึงระดับสูงนั่นเองนะคะ แล้วก็ Particle เนี่ยก็ตั้งได้ถึงสูงสุดสูงมากเลยนั่นเองนะคะ การเล่นก็ลื่นไหลสบายๆนะคะ ไม่มีปัญหา นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของเกม พับจี นะคะ จากที่เราทดสอบกันนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะตั้งค่าภาพได้ไม่สูงมากนักนะคะ กราฟิกเนี่ยได้สูงสุดแค่ระดับสมดุลเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าเราตั้งระดับสมดุลเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิด frame rate ระดับสูงได้นะ ก็จะได้เป็นระดับกลางนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้ frame rate ระดับสูงนะคะ จะต้องภาพกราฟิกเนี่ยตั้งให้เหลือในระดับของดีเท่านั้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบรับชมคอนเทนต์ต่างๆ หรือดูซีรีส์นะคะ ก็บอกเลยว่าเครื่องนี้นี่ตอบโจทย์มาก เพราะว่าให้ลำโพงคู่สเตอริโอมาเลยนะ ก็จะได้เสียงที่มันมีมิติซ้ายขวามากขึ้นนั่นเองนะคะ เสียงเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะ ในส่วนของภาพเนี่ยก็ถือว่าสีสันเนี่ยสดใสนะคะ เพราะว่าได้ panel มาเป็น AMOLED เลยด้วยนะ อันนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้เลยค่ะ
꼴깍. 술이나 한잔 따라봐요. 응?
어이?
어이, 술 좀 주세요.
어이가 없네.
อ่ะนี่คือตัวอย่างเสียงจากลำโพงคู่นั่นเองนะคะ สรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ OPPO A78 นะคะ บอกเลยว่าจากสเปคทั้งหมดที่ไมค์พูดมาเนี่ยไมค์ว่าเขาเป็นสมาร์ทโฟนนะคะ ระดับกลางๆนะคะ ที่ราคาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าด้วยนะ แล้วก็ให้สเปคมาเนี่ยจัดเต็มแล้วก็ตอบโจทย์ในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมดูหนังฟังเพลงหรือแม้แต่ถ่ายภาพนะคะ ก็คือใช้งานได้ดีหมดเลยนะ แล้วก็มาในราคาที่สบายกระเป๋าอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือวัยทำงานเนี่ยถือว่าเหมาะสมเลย อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะสำหรับเครื่องนี้นะ ราคาแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ไม่ถึงหมื่นเลยนะ แล้วอีกอย่างจุดเด่นของเขานะคะ คือในราคาประมาณนี้เนี่ยไม่ค่อยมีนะคะสำหรับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเองนะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ นอกจากนั้นนะคะเขายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะ ถ้าเกิดว่าซื้อนะคะในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็จะได้รับของสมนาคุณไปเลยนะคะ เป็น OPPO Mini Suitcase มูลค่าถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องไปหาเคสเพิ่มเติมเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอยคุณภาพสูงนะคะ ที่ใช้งานได้แบบทัชสกรีนลื่นไหลติดตั้งง่ายนะ ก็คิดถึง Blue Armor ได้เลยนะคะ เป็นยี่ห้อที่มีรุ่นของโทรศัพท์ให้เลือกเยอะมากจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าหาฟิล์มกระจกยากนะ ลองเข้าไปดูที่แบรนด์นี้กันก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเขาเพิ่งออกนะคะ รุ่นใหม่มาเลยนะ เป็นแบบฟิล์มกระจกกันมองนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ย ก็มีมาให้เลือกกันแล้วด้วยนะคะ ยังไงก็ไปหาซื้อได้เลยนะคะที่ Shopee และ Lazada นั่นเอง เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ description อีกด้วยค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วและถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้พบกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย